โอ้ใช้รถได้โหดมาก เอา โอ้ เอาลูกน้องมายังไงลูกน้อง <laughs> โอ้ โอ้เขาใส่รอบจัดนะครับ ใส่รอบจัดนะครับต้องไปเร็วนะครับ ถ้าเราหยุดนะครับช่วงเราเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันจะฟรีนะครับแต่ถ้าเราเกาะสายพานเอาไว้นะครับ ใช้รอบต่ำเกาะสายพานเอาไว้ใส่วินหน้า เล็กๆกว่านี้หน่อยหรือไม่ก็ใส่รอบใหญ่นะครับรอบช้านะครับ มันจะพอดีนะครับ ว้า <laughs> ใช้รถได้โหดมากนะครับ <laughs> โอ้ มันแฉะนะครับ โอ้ใช้รถได้โหดมาก เอา โอ้ ไปไปไป เอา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  <laughs> โอ้เบรกบังฝุ่นไปเลยนะครับ โอ้ มันหนีบอย่างนี้แหละมันถึงไม่ไปนะครับผม โอ้มีต้นทุเรียนด้วยนะครับผม มีลูกด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับนู่นเลย นู่นนะครับทุเรียนนะครับ นี่ลูกเขานะครับโอ้ลูกเยอะด้วยนะครับข้างบนนู่น โอ้ โอ้นอกเรื่องแล้ว <laughs> มาคนนี้ต่อนะครับอาจจะตาลายหน่อยๆ เอาลูกน้องมายังไงลูกน้อง <laughs>
ไม่ข้ามเดินตายเด้อ
เหยียบจอบเด้อเหยียบจอบเหยียบจอบเหยียบจอบ โอ้นึกว่าเหยียบนะครับ ดินแฉะนะครับถ้าเอาปุ๋ยออกได้บ้างแล้วก็พอไปได้นะครับ เป็นเอาลูกน้องวิ่งตามนะครับ
พาลูกน้องมา
<laughs>
แค่นั้นก่อน
ฝนตกบ่ครับบางนี้
ย่างท่านตก
อ๋อ
ย่านฝนตกแล้วเห็นบ่มานี่ก็มันแฉะนี่
อันนี้ที่มันแฉะตกมือก้อนมาครับ
ต้องมือก่อน
เอาอีกแล้ว
รถเข้าละรถเข้าละ
มีไฟเลี้ยวนะครับ180ของผมนี่ครับถ้ามีไฟเลี้ยวนะครับ ถ้ามีไฟเลี้ยวให้จะดีมากเลยนะครับ ของ180นะครับ มีไฟเลี้ยวให้แล้วก็ตรงมือหมุนข้างหน้านะครับไม่มีตัวล็อกไม่มีตัวกันตกให้นะครับ มือควงนี่หายไป2ตัวแล้ว เอาอีกแล้ว ถ่ายเด้อถ่ายเด้อ โอ้ดินแฉะนะครับ ดินแฉะกับยางเรเดียนนี่เป็นอะไรที่โอ้ ไม่เข้ากันนะครับผม <laughs> แต่ข้อดีของเขาคือเขาไม่ตะกุยลึกนะครับถ้าเป็นยางดอกอาจจะตะกุยลึกนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่คนใช้นะครับ แล้วแต่คนใช้แล้วแต่ช่วงเวลานะครับ บางครั้งยางเรเดียนอาจจะดีกว่ายางดอกบางครั้งยางดอกอาจจะดีกว่ายางเรเดียนนะครับ มันแล้วแต่คนใช้แล้วก็แล้วแต่หน้างานนะครับ ส่วนมาทางผมนี่ส่วนมากจะเป็นยางเรเดียนนะครับก็ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ลำบากจริงนะครับ ลำบากจริงแต่ว่าถ้าจะให้ไปลุยงานอย่างนี้แล้วมาเปลี่ยนใส่ยางดอกพอ หมดงานไปเปลี่ยนใส่ยางเรเดียนอะไรเงี้ยมันก็ ยังไงล่ะ มันไม่ได้ขยันเปลี่ยนนะครับก็ใช้แบบนี้กันไป นะครับ นี่ก็ ZT 155ตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวออกช่วงคันนี้ออกช่วงเดือน เดือนอะไรนะยังไม่ได้ปีนะครับผมช่วงวันศาสตร์ สิงหาช่วงนี้แหละ กันยาตุลาไปประมาณนี้แหละนะครับ กันยาตุลาน่าจะประมาณนี้นะครับเครื่องนี้ ก็ยังไม่ได้ปีนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูของผม180ไม่มีตัวนี้นะครับ ไม่มีตัวกันนะครับยังเสียดายอยู่นะครับเนี่ย เวลาตัวนี้มันบางครั้งมันอาจจะโดนกิ่งไม้หรือว่าบางครั้งมันอาจจะลืมล็อกนะครับ มันก็ไหลลงมาข้างหน้านะครับมันก็ตกถ้ามีตัวนี้ให้จะดีนะครับมันจะไม่ตกนะครับ ก็ถ้ามีอย่างหนึ่งให้แก้ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามือหมุนของผมนี่หายไป2ตัวนะครับไม่รู้ว่า ไม่ได้ทำมาหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เพราะว่า มันชอบตกนะครับของผมมันดีดเองด้วยนะครับกิฟล็อกนะครับดีดเองนะครับ เวลามันกระแทกมันก็ดีดมาเองพอมันดีดแล้วมันก็ ไหลมาข้างหน้าแล้วก็ตกทิ้งนะครับ ตัวติดมากับรถก็ไม่นานนะครับใช้ไม่นานก็ตกทิ้งนะครับ แล้วก็ตัวหลังอีกนะครับซื้อมาใหม่อีกก็ตกทิ้งอีกนะครับตอนนี้ไม่ใส่แล้วนะคันสตาร์ทของผม เอาไปเก็บไว้ที่เก๊ะนะครับเพราะว่าใช้ไดสตาร์ทนะครับ มัน เป็นตัวเล็กๆน้อยๆนะครับตัวกันคันสตาร์ทนี่แต่ว่าถ้าไม่มีมันก็แย่เหมือนกันนะครับ ตกหายของผมดีหน่อยที่มีไดสตาร์ทนะครับสตาร์ทได้ ก็ใช้ยังใช้ดีนะครับใช้ดีแรงเยอะนะครับ180ส่วนตัวนี้155นะครับ น่าจะทำเครื่องมาแล้วนะครับน่าจะเกาะสปริงอะไรมาแล้ว แต่ผมยังไม่เกาะนะครับยังไม่ได้ถอดเครื่องเลยนะครับ แค่ ทะลวงท่อกับจูนน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ปรับน้ำมันนิดหน่อย ก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ ไปนะครับก็คลิปนี้ก็ น่าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ไว้จบคลิปก็พามาดูฝั่งนี้หน่อย รถท่อหลุดนะครับ เป็นท่อลงพื้นวินหน้า7หลัง7นะครับใช้รถได้โหดมากนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยของผมถ้าสมมติว่ามีไฟเลี้ยวแล้วก็กันตกคันสตาร์ทนะดีใจมากนะครับก็ ราคาเขาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่ถ้ามีมา2อย่างนี้ก็ จะดีใจมากเลย <laughs> แต่ก็ ยังไงล่ะเครื่องมันใช้งานนะครับมันก็ ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมสวัสดีครับ